สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับทุกท่าน ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนแรกนะครับของวัน นะครับก็น้องต้นข้าวก็มีงาน นะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับวันแห่งการเริ่มต้น ครับตอนนี้เราก็มาดูที่หน้าเพจนะครับของน้องต้นข้าวกันนะครับ อัปเดตคิวงานแสดงวันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สามทุ่มครึ่งของวันนี้นะครับ งานประจำปีสืบสานประเพณีลอยกระทง นะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดป่าเลไลวรวิหาร ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีก็ <coughs> วัดดังนะครับก็คือวัดนี้จะมีงานตลอดเลย นะครับก็คือวัดป่าเลไลนั่นเองนะครับ มาเป็นกำลังใจให้หนูหน้าเวทีกันเยอะๆนะคะแล้วพบกันนะคะพ่อพ่อแม่แม่ที่รักของหนู <coughs> หมายเหตุ คณะกรรมการเจ้าภาพได้มีการปรับรูปแบบการจัดงานให้มีความเหมาะสม และมีการขออนุญาตจัดตามบริบทของพื้นที่แล้วนะครับ อ่ะวันนี้ใครคิดถึงน้องต้นข้าวนะครับก็ เตรียมรับชมคลิปวิดีโอ ย้ำว่าคลิปวิดีโอนะครับไม่ใช่ไลฟ์สดเพราะว่าเขาไม่ให้ไลฟ์สด นะครับทุกท่าน <coughs> โอเคเดี๋ยว อาการของแมงกะบี้เป็นยังไงบ้างก็ดีขึ้นมากครับดีขึ้นมาก ก็อาจจะมีเรื่องเสียงบ้างเรื่องอะไรบ้างที่ <coughs> อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ เรื่องการไอก็ไม่ค่อยมีแล้ว นะครับ น้ำมงน้ำมูกก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังพักฟื้นร่างกายอยู่ นะครับ คาดว่าอีกประมาณสักวันสองวันน่าจะหายหายดีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบื้องต้นก็ได้กิน เกลือแร่ไปแล้วนะทุกคนเนาะเพื่อให้เราได้มีกำลัง นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ หลังจากวันนั้น ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเนาะที่ ประกาศวันไว้อะไรก็ยาวเลยน้องต้นข้าวก็ไม่มีงานเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์ของ เอฟ ซี กันบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ อืม <coughs> ในใจเสมอเพื่อเธอเด็กน้อยที่น่ารักส่งกำลังใจให้ลูกสาวหน้าเวที ลงคลิปย้อนหลังให้ดูด้วย เอฟ ซี จากบุรีรัมย์นะครับ รอดูย้อนรอยค่ะดีแล้วที่มีไลฟ์สดย้อนหลังให้ดูเพื่อเป็นไปตามประกาศของทางเจ้าภาพ ประกาศทางวัด งดไลฟ์สดครับรอดูคลิป ย้อนหลังเผื่อมีมาลง หลังจากนั้นกลั่นกรองความเหมาะสม ด้วยความรอบคอบเพื่อเป็นการถวายอะไร เอฟ ซี เข้าใจได้นะครับ ก็ย้ำไปแล้วว่าไม่มีไลฟ์สดนะทุกคนนะก็อดทนหน่อยครับเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไป นะครับหลังจากวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกาไปแล้วเนี่ย นะครับก็ถือว่าครบรอบหนึ่งเดือน นะครับเดี๋ยว คิดว่าน่าจะได้กลับมาไลฟ์สดเหมือนเดิมได้ นะครับผมก็รอวันนั้น นะครับรอวันที่จะได้ไลฟ์สด ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันทั้งบรรยากาศหน้างาน และบรรยากาศคอนเสิร์ตน้องต้นข้าว นะครับรอนะครับเราทุกคนทุกฝ่ายก็ต้องรอ นะครับ ดีแล้วครับหนูต้นข้าวอาจารย์นิวและทีมงาน เพราะท่านทั้งหลายก็เป็นข้าราชการในกระทรวงศึกษาธิการทุกท่านมีความรอบคอบมาก ต้องขอชมเชย แต่รูปแบบการแสดงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งพ่อพ่อแม่แม่ปู่ย่าตายาย ไม่ติดใจตรงนั้นขอให้เห็นหน้าหนูต้นข้าวได้ออกมาให้แฟนคลับ ทั้งหลายได้สัมผัสบ้างความสุขก็มีความสุขแล้ว เอฟ ซี จากสมุทรปราการนะครับ เป็นกำลังใจให้ลูกลงคลิปให้ดูด้วยนะ เอฟ ซี จากบุรีรัมย์นะครับโอเคนะครับ รอชมลูกสาวอยู่ที่บ้านครับระยะทางมันไกล จะไปชมหน้าเวทีขอเป็นกำลังใจ ให้ลูกสาวต้นข้าว เอฟ ซี เชียงรายจ้านะครับผม รอดูย้อนหลังนะคะติดตามหนูทุกวัน เอฟ ซี อยุธยาแล้วก็ให้ทีมงานถ่ายวีดีโอแล้วปล่อยลงเพจ หลังการแสดงนะครับประมาณนี้ อ่า โอเคเราเสียแม่ของแผ่นดินคืนนี้หาเพลงเกี่ยวกับแม่มาร้องเยอะๆนะลูก ร่วมอะไรแม่กัน นะครับเอาให้น้ำตาทั่วประเทศเลย นะครับอันนี้ก็ต้องดูสคริปต์ของ ทางเจ้าภาพด้วยนะครับว่ามีหรือเปล่านะครับ อ่ะ ก็คืนนี้เนาะก็แต่ง อย่างที่ว่าแหละ การแต่งกายก็มีส่วนด้วยนะคือคืนเนี้ย คือก็ต้องแต่งกายโทนขาวดำนะทุกคนนะ นะครับแต่งกายโทนโทนขาวดำ นะครับ เพราะฉะนั้น แต่งกายให้เหมาะสม นะครับ ในเมื่อเขา อารมณ์อร่วยให้ ร้องเพลงได้นะครับ การแต่งกายก็ต้องแบบ เป็นไปตามกฎระเบียบนะครับ ก็ตามอย่างที่ผมบอกนะครับไม่มีไลฟ์สดนะครับเพราะว่าทางเพจสอนสุพรรณก็ได้แจ้งเอาไว้แล้วแล้วก็ เอฟ ซี ก็เข้ามาแจ้งเอาไว้แล้วนะครับ เชื่อว่าหลายใครหลายๆคนก็คิดถึงน้องต้นข้าวกันอยู่นะครับ ขอให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะทุกคนนะผมก็ พอดีจังหวะนี้ผมก็เป็นไข้ด้วยนะครับก็เพิ่งจะเริ่ม เริ่มหายแต่ยังไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่น้องเขาส่งอันนี้มานะแต่ว่าตัวมันเล็กมากเลยไม่รู้ผมจะอ่านได้เปล่านะ นะครับ อืม อ๋ออันนี้เป็นประกาศจากทางวัดป่าเลไลนะทุกคนมีทางประกาศจากทางวัดป่าด้วยเดี๋ยวผมจะอ่านให้คร่าวๆนะฮะ การแสดงแสงสีเสียงคงเดิมปรับรูปแบบตามความเหมาะสม มหรสพคงเดิม ปรับรูปแบบให้เหมาะสม โดยตกแต่งเวทีด้วยโทนสีดำ และแสดงรูปพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวงนะครับ ก่อนการแสดงแสดงความเคารพ โดยการ ยืนสงบนิ่งเพื่อ ความอะไร ทุกวงดนตรี งดแอลกอฮอล์งดจุดพลุดอกไม้ไฟ จัดสถานที่ให้เหมาะสม ทีมงานขอความร่วมมือแต่งกายด้วยความสุภาพสีไม่ฉูดฉาด ลดเสียงลงให้เหมาะสมมีการลดเสียงลงนะครับ งดการไลฟ์สด การแสดงทุกวงดนตรี พิธีลอยกระทงคงเหมือนเดิมแต่ปรับให้เหมาะสม อ่าโอเคงดอ๋อนี่งดประกวดนางนพมาศด้วยอ่ะไม่มีการประกวดนะครับ อ่ะตามนี้ทุกคนก็ หลักๆก็ ใส่ชุดโทนขาวดำนะครับ อย่างน้อยก็ดำอ่ะ ไม่มีขาวก็ต้องดำ นะครับ ก็มีการลดเสียง นะครับมีการลดเสียงลง ไม่ให้ดังมาก นะครับไม่ให้ดังมากนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าการไลฟ์สดไม่มี นะครับ เป็นกฎระเบียบนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ปฏิบัติตามเนาะทุกคนเนาะน้องอุตส่าห์ ได้ออกงานแล้วนะครับ อย่างน้อย เอฟ ซี ก็ได้เห็นน้องต้นข้าวร้องเพลง นะครับ ผมก็คิดว่าเพลงสนุก ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง นะครับใช่ไหมทุกคนถ้าเกิดว่าปรับให้เหมาะให้เหมาะสมเนี่ย ช่วงไว้อะไรจะมีเพลงสนุกสนุกไหมครับ ก็มีเพลงช้าๆซึ้งๆก็แล้วกัน นะครับก็คงก็คงจะเหมาะดีเอาแค่น้องได้ออกมาร้องเพลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันแค่นี้ก็ โอเคแล้วมั้งเนาะ ทุกคน อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า เอาเท่าที่ได้นะทุกคนนะ รอวันเวลาให้ครบสามสิบวัน นะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบสามพฤศจิกายนไปแล้วเนี่ย ทุกอย่างน่าจะเข้าสู่ สภาวะปกติที่สามารถไลฟ์สดได้ตามปกติ นะครับ หรืออะไรยังไงแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะกลับมาได้ปกติเนาะเพียงแต่ว่าเดือนแรกเนี่ย ก็ต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดนะครับ ก็ตามนี้นะทุกคนเนาะนะครับ ก็ เอ่อ เอฟ ซี รอรอแบบน้องร้องจบไปก่อน นะครับ อย่างน้องร้องสามทุ่มครึ่งเนี่ย นะครับ เอฟ ซี จะไปหาดูคลิป สามทุ่มครึ่งเลยไม่น่าจะมี ยังไม่น่าจะมี ผมคิดว่านะครับ นู่นแหละ ประมาณสัก หลังจากหนึ่งชั่วโมงไปแล้วอะนะครับ ถ้ามีคนถ่ายคลิปสั้นๆลงก็อาจจะได้ดูก่อน แต่ถ้าเป็นคลิปยาวๆ เอฟ ซี ยังไงก็ต้องดูทีหลังอยู่แล้ว นะครับสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่ม นู่นแหละประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนู่นแหละ เอฟ ซี จะได้ดูคลิปย้อนหลังอาจจะดึกหน่อยนะครับ แล้วการการดูคลิปเนี่ยก็คือมันไม่ใช่ไลฟ์สด เอฟ ซี ก็ต้องไปดูย้อนหลัง นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปนะเพราะว่าผมอยู่ในช่วงของการรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ อ่าก็ดีขึ้นแล้วนะครับก็พยายาม ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง นะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จจากคลิปนี้เดี๋ยวพาแม่ไป ซื้อของที่ตลาดนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยว นะครับมีไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันเนาะนะครับสำหรับ ไลฟ์ส่วนตัวที่บ้าน นะครับ คลิปนี้แมงกะบี้ก็มาทำคลิปบอกกับ เอฟ ซี ให้รับทราบกันนะครับ ให้เข้าใจเนาะนะครับบางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ น่าจะมีไลฟ์สดได้นะครับ คือมันเป็นตามกฎระเบียบเขา เพราะฉะนั้น นะครับ ไม่เป็นไรหรอกนะอดทนอีกนิดนึงทุกคนนะขอให้อดทนกันหน่อย นะครับ สำหรับผมเองนะครับ ก็ว่าจะเดินทางนะครับไป กาญจนบุรีน่าจะเป็นประมาณ วันที่สี่ นะครับคิดว่าน่าจะเป็นวันที่สี่นะครับ ก็คิดว่าอีกสองวันเนี่ย วันที่สองวันที่สามระหว่างที่อยู่ที่บ้านน่าจะน่าจะดีขึ้นมาก นะครับวันนี้ก็ดีดีขึ้นมากครับก็เริ่มมีเรี่ยวมีแรงแล้วแต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยต้องมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูคลิปกันด้วยแล้วก็ได้ทราบข่าวกันด้วยเนาะนะครับ ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นนะครับพี่ไปถ่ายคลิปนะครับถ้าหลังจากวันที่ห้าไปแล้ว วันที่หกไปแล้วก็น่าจะได้เห็น นะครับ แต่ผมก็ต้องบอกว่าผมก็ ตามถ่ายเท่าที่ตามได้นะทุกคนนะเพราะว่าผมเองไม่ได้มีรถยนต์นะครับ ผมเองก็มีแค่มอไซค์ นะครับ ถ้าเจอจังหวะฝนตกก็ลำบากนะครับ ถ้าฝนไม่ตกอ่ะมันก็พอได้อยู่หรอก นะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับเราก็ได้กลับมาทำงานกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับหลังจากที่ ห่างหายนะครับไปนานนะครับก็เป็นอาทิตย์นะ นะครับวันนี้ก็เข้าสู่วันวันที่แปดแล้วใช่ไหม จากวันที่ยี่สิบห้าวันนี้เป็นวันที่หนึ่งแล้วก็ผ่านมาแปดวันแล้ว นะครับสำหรับการไว้อาลัยนะครับก็อีกไม่กี่วันนะทุกคน ก็ใกล้จะครบสามสิบวันแล้วนะครับ ขอให้อดทนรอกันอีกสักนิดหนึ่ง นะครับ ก็ตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็พอดีผมถอดแหลก แหลกท้าย โซนิกเอาไปซ่อมนะครับเพราะว่ามันงอ นะครับพอดีผมสั่งสั่งแหลกท้ายมาใหม่แล้วเด็กมันอ่อน ใส่ พอดีผมใส่กระเป๋าหนัก นะครับก็เลยเหล็กมันก็เลยงอก็เลยส่งไปให้เขา ซ่อมเขาดัดให้ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยัง แต่พยายามจะให้เขาส่งมาก่อน นะครับพยายามให้เขาส่งส่งมาก่อนนะครับเพราะว่าจะได้ เอ่อเอาไปใช้งานได้นะครับไม่งั้นผมก็ไม่มีเอ่อ เขาเรียกไงไม่มีที่บรรทุกของนะครับ คือมันมีความจำเป็นที่ต้องต้องต้องติดเหล็กบรรทุกของเอาไว้ นะครับเพื่อที่จะได้ ทำงานได้สะดวก นะครับทุกท่าน โอเคทุกคนครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแมงกะบี้ฟิล์มนะครับผีเสื้อฟิล์มบัตเตอร์ฟลายฟิล์มแล้วก็ตระกูลแมงฟิล์มนะครับ สี่ช่องของแมงกะบี้ฟิล์มที่ เป็นช่อง YouTube นะครับที่ทำคอนเทนต์ถ่ายน้องต้นข้าว นะครับ ก็ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะครับผมก็ยังถ่ายน้องต้นข้าวอยู่นะครับตั้งแต่วัดทับกระดาน นะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมก็ ยังอยู่กับน้องต้นข้าวอยู่นะครับก็ยังไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่า เราเจอเหตุการณ์บ้านเหตุการณ์เมืองนะครับเป็นแบบนี้ นะครับ เราก็ต้อง ใช้ความอดทน นะครับเพื่อให้ได้ จังหวะเวลาที่เหมาะสมกลับคืนมานะครับ เอาเถอะครับทุกคนนะยังไงคืนนี้ เอฟ ซี ก็จะได้เห็นคลิป น้องต้นข้าว นะครับร้องเพลงให้ฟังแล้ว นะครับ อย่าลืมนะครับ เข้าไปดูคลิปย้อนหลังกันแต่ว่าช่องแมงกะบี้ยังไม่มีนะ นะครับเดี๋ยวให้ผมได้กลับไปที่กาญจนบุรีก่อนพร้อมที่จะ ถ่ายคลิป นะครับให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันแล้วก็มีไลฟ์สดพูดคุยกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับ